น้อง ขอสิพาไปเบิ่งพืชผักสวนครัวนะคะ ที่คุณแม่เราปลูกนะคะแม่ต้อยนะคะ ตอนนี้อยู่ในสวน บรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งกันเลยจ้า เห็นบ่ค่ะ <laughs> ขาสั่นหลายยกขาก็จะบ่ขึ้นค่ะพี่น้องเชิญ
เตี้ยให้ครับ
<laughs> นี่ค่ะผักนะคะ
ลดลงลดลง
เลิศทุกผักแม่ต้อยสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> นี่นะฮิตาค่ะ
แม่ล้างกะละมังกัน ล้างล้างกัน
อันนี้เป็นผักกาดฮอเด้อค่ะ พี่น้องเนี่ยผักกาดฮอเห็นบ่
อันนั้นก็ผักกวางตุ้ง
อืม ผักกาดห่อนะจ๊ะ ส่วนแปลงนี่เป็นกวางตุ้งดอกผักกาดดอกแม่ได้ฉีดยาบ่
บ่ค่ะ
โนค่ะ
อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวยีวิชาพามาชิมนะคะ จะพาชิมดอกมัน อึ๊บนี่นะคะเดี๋ยวเรามากินกันเนี่ยพี่น้อง
บ่ปาดกระด้างมันกรอบคือหยัง
ผักกาดดอก
ฮักได้จิแม่
เออหักโมปูลูก
อืม
นั่นนะ
หวานเนาะ
นั่นนะ
หวานดีตัวนางดี
อืม
เอาตรงนี้เป็นซองทีละนาง
อืม อืม
ฮักจำบ่แม่
เพียเพีย
อืมอืมอืม
เอาจำจำได้จ้ะ
อืม อืม
ถ้าถามยาได้บ่เป็นได้อลูกไผ่ก็เลย
แล้วเป็นคน
ลูกไผ่พี่บ้าไผ่กับไผ่พี่บ้า
ลูกไผ่ตั้งแต่ลูกไผ่ขาลุย ลูกไผ่ขาลุยผู้ยาเกษตรกร แม่ต้อยเป็นคนปลูกครับ
มันลวกหวานหวาน
หวานตอนนั้นแม่หวานเนาะแม่เนาะดอกมันแม่
มันสดได้ยาย
กับอันนั้นหวานตัวนาง
อืมดอกหวานจุ้ยๆเอาไม่ได้ฉีดยาด้วยจ้า
อือ บ่บ่แม่อันสิว่าสิหวดฮอร์โมนอีกเพีย
ผักธรรมชาติค่ะ
ผักธรรมชาติเห็นปะค่ะอืม
หวานดีคน
เรา
เออ
อัน
ไปลวก
เอาสั้นละนางฝัน
นี้ผู้ปลูกผักแล้วค่ะ
มาน้ำ
อีสามกับหมาไปอีบอลนะแต่อีสองอ๋ออ๋อ
จังน้อยกับข้าหน้าก็ได้กินนะนี่ครับเกี๊ยวปี
อืม เห็นปะ อันผักเกียวปีผักเกียวปีคือผักกาดหินนะคะ
เอียงก็ละ
ประกาศหินต่างหากเด้อหนู
เอ้า
ถ้าเกี๊ยวปีหมูเฮาคั่นห่อองค์ใหญ่ๆนั่นน่ะ
ผัก อ๋อ
บ่กินบ่เข้าบ่ขายกินอย่างเดียว
อืม ปลูกไว้แต่แจกพี่แจกน้องนะคะเบื้องเนี้ยผู้ใดสิมากิน
แมน พูดล่ะ
แต่พี่น้องมาแล้วเก็บบ่เก็บให้ยายวีด้วยเนี่ยอีแม่เก็บให้
นี่คนละพันเลยนาง
อืม
นี่พันเตี้ยพันกบ
อัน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 เก็บในกระตากับอันนี้อัน
สูตรนะ
กันกวางตุ้งคนละพันอันนี้กรอบกรอบกรอบนี่
คนละพันติแม่ อ่ะขอชิมหน่อยคุณแม่ได้ฉีดยาบ่
เดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อนอันนี้ก็คิดดีฮอร์โมนล่ะนาง
อ่ะล้างก่อนล้างก่อนลูกไผ่กินเต้จิวกับตีนห่อนะพะนะคนละพันเต้จิวกับจีนห่อนะรัดดาซับโคกสูง
ล้างมันเป็นดอก
อันนี้อันนี้อันนี้ล้างแล้วมันบ่แม่
ล้างแล้วค่ะเอาถือเอาหนูเนี่ย
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิกินในเบิ่งเด้อค่ะ
นี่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 จังน้อยก็เป็นดอก
อืม
มันจะเป็นหยังมันหวานดีขึ้นหยังนี่
หวานอืม
จังน้อยก็มาเอานั่นไปคั่นเท่านั้น อีกสองอาทิตย์ก็คั่นได้แล้วแซ่บ
หวาน
ปลูก
พี่น้อง อันนี้ว่าอันเอาไปเบาๆเด้อล่ะพะนะหนึ่งกระตาเต็มแล้วบัดนี้ไปเบิ่งผักจีจีนนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นพยาธิปากคอนะคะ มาตุปุแต่น่ะ
ผักชีจีน
แปลงนั่นจะเป็นผักซีจีนแล้วค่ะพี่น้อง ไม่มีพื้นที่เว้นว่างนะคะอันนี้ผักซีจีน
เอากัน
อืม
รัดหักอันนี้ให้นางไปผัดให้เขาเนี่ยนะ
อีหยังแม่
ขนาด
ขนาดเตี่ย
จ้ะ
อืมหักใส่เข้าไปนะหักหักพันนะ
ผัดให้ย้ายผัดให้เขาหักเอาโลดหักเอาก็แตกขึ้นไม่ดอกเดี๋ยวก็แต้มอีกแล้ว
ผักซีจีนครับพี่น้อง
แม่กับแม่ข้าวสาร
มีแต่พี่น้องอ่ะไปแล้วนะคนคนค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ เกษตรกรของเราค่ะระดับซับโคก